ใครกัน คือเจ้าชายของคุณ หนุ่มนักดาบสุดเร่าร้อนอาวีสวยๆแบบเจ๊เบียคุโย เคราคินาตะพ่อบ้านใจกล้า ชิงุเระ ผมเรียบแป้ไทริ กับเนื้อเรื่องสุดโรแมนติก ที่คุณเป็นผู้กำหนดเอง เกมสุดฮิตจากญี่ปุ่นที่รองรับทั้ง Android และ iOS ที่จะมาทำให้คุณ หัวใจเต้นจนคุมจังหวะไม่อยู่ ทำให้คุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนแพนด้าเรียกพี่ กับเหล่าเจ้าชายสุดหล่อมากกว่าร้อยกว่าคนใน Yume100
夢王国と眠れる百人の王子様。
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ดังเปี้ยงป้างที่สุดแห่งปีเลยแบบ โยเองก็เพิ่งจะเล่นเกมนี้มาประมาณเดือนกว่าเอง มาเอามาดูกันว่า เกมนี้เขามีดีอะไรกัน ทำไมสาวๆถึงได้ติดกันขนาดนี้ ก็เกมนี้นะคะ
そろそろ休息を取る時間です。
เกมนี้เป็นเกมแนว puzzle นะคะ
何か
ต่อสู้กับปีศาจร้ายแต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่
飲み物などはいりますか？
puzzle อย่างเดียวไง มันเอาความแบบมีเนื้อเรื่องเข้ามาด้วย ทำให้แบบ โดยส่วนตัวโยอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องมากๆเลย พอพอมาทำแบบ อย่างนี้แล้วแบบติดอ่ะ <laughs> คือแบบชอบเล่นเกม puzzle อยู่แล้ว แล้วแบบมีเรื่องอีก คือแบบติดจนไม่รู้จะติดยังไงแล้ว ก็เปิดหน้าเข้ามานะคะ เราก็เจอเจ้าชายของเรานะคะ ที่เราตั้งเป็นทีมเอาไว้ สุ่มมาคนหนึ่ง อ่า คนนี้ชื่อทินพานะคะ เขาบอกว่าใกล้จะถึงเวลาพักแล้วนะครับ จะดื่มอะไรไหม เห็นไหม เขาก็จะแสดงแบบข้อความแบบเป็นห่วงเราตลอดเวลา น่ารักจริงๆเลยเจ้าชายแต่ละคน ก็ทีมของโยนะคะนี่ ก็จะมี
俺といれば、きっと楽しいと思うよ。
ก็จะมีนี่เลย ทินพา เอากด กดให้ดูหน่อย
俺といれば、
นี่ ทินพานะคะ เป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรออส อันนี้จุติแล้วนะคะ อ่า พูดถึงการจุตินี่
心を取り付ける方法を
จะมีอยู่สองฝั่งนะคะ มีฝั่งจันทากับ
知りません。
อะไรนะ จันทากับสุริยันนี่ เข้ามาดูที่เมนูจุติ ซึ่ง การจะจุติเนี่ย เราก็จะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องของเขา แล้วเขาจะมีคำถามมาให้เรา ซึ่งคำถามเนี่ยก็จะมีคะแนนของทั้งสองฝั่งอยู่ ก็จะเราจะไม่รู้นะว่าได้คะแนนของฝั่งไหน เราก็ตอบไปตามอารมณ์เรานั่นแหละ เพราะมัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว ตอนจบมันก็แฮปปี้ตลอดอยู่แล้วนะคะ มาเราลองไปเล่นกันดีกว่าว่าเกมนี้เขาเล่นกันยังไง
王子の仕事ってのが時折煩わしくてね。
งานเจ้าชายบางทีก็วุ่นวายอยู่นะ
君、手伝ってくれない？
เธอมาช่วยหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ มา ก็ challenge นะคะ หมวด challenge นี่เลย ก็จะเหมือนแบบว่าให้ทุกคนอ่ะเหมือนมาแข่งกันในสัปดาห์นั้นน่ะ ว่าใครอ่ะเก่งกว่ากัน ส่วนโยนี่แบบโหอยู่หลัง <laughs> ที่สิบสองเลย ก็มาให้ดูอันนี้ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับการใช้พลังงาน stamina นะคะ จะใช้ลูกแก้วที่เรียกว่า orb ในการในการเล่นนะ ซึ่งตอนเข้ามาเขาก็สอนอยู่แล้วแหละ
あれ、
โยคงไม่ต้องสอนอะไรหรอกมั้งเกมแบบนี้
ネメアのこと触りたい？いいよ、
นี่ stamina นะคะ
おとなしいから。
คือพลังกายที่ใช้แบบเล่นตามเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างนี้ แต่ challenge นี่จะใช้ orb นะคะ orb นี่จะได้จากการที่แบบนับเวลากี่นาทีอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่น เดี๋ยวก็รู้ เพราะมันจะขึ้นว่ากี่นาทีจะได้ orb หนึ่งลูกนะคะ กับแบบที่สองคือ ได้จากเพื่อนส่งมาให้เรา อ่า เจ้าชายโยจะเลือกไปช่วยนี่ คนนี้เลยหล่อมากหนุ่มแว่น ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรลิกะลิกะอะไรเป็นญาติกับกูริโกะหรือเปล่า
さあ、行きましょう。
อ่า
俺に勝てると思ってんの？
ก็เจ้าชายนะคะ skill leader นี่จะมีอยู่สอง สองคนนะที่เราใช้ได้ก็คือ skill ของเราที่เราตั้งเป็นหัวหน้ากับ skill ของเพื่อน นี่ของโยก็นี่ตั้งอินทา ซึ่งมันบวกอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันกับของนี่ลิกะจริงด้วย มันจะไม่เขียนไอเนี้ยสิ อันนี้มันคือแบบเป็น skill ที่แบบยังไงอะใช้ตอนเราต่อสู้แต่ไม่ได้บอก skill leader ไง เราต้องไปจำเอาเองว่า skill leader นี่เขาใช้นี่ก็เล่นธรรมดาเลยก็สไลด์รูดๆนะคะ
なんだあれ。ほら。
ไม่มีอะไรก็แบบนั่งรูดๆกันไปแบบเบื่อๆ ก็
戦闘補助を確認。
โยแนะนำเทคนิคนะ ใช้แป้งอะไรก็ได้ทามือ <laughs> มันจะทำให้แบบลื่น แต่อันนี้โยเล่นในคอมไงอาจจะแบบ combo ไม่ไม่แข็งอะไรอย่างนี้ ก็โหมด challenge นะคะ มีอะไรที่เรากดได้ก็กดไปให้หมดเลย
ほら。なんだあれ。
กดไปเลย
た、楽しい。
นี่พอพออยู่จุดช่วงหนึ่งนะคะ เราก็จะได้นี่ช่วง fever เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย เมื่อมันเต็มแบบล้นหลอดปุ๊บ มันก็จะแบบให้เราแบบกดได้เลย ไม่ต้องมานั่งรูด
頑張ったご褒美にチョコやるよ。
เขาพยายาม พยายามไม่จะให้ช็อกโกแลตเธอ <laughs> น่ารัก อ่า
なんだあれ。
ほら。
ซึ่งลูกแก้วนี่ก็จะไปให้พลังกับเจ้าชายของเราที่เราเลือกสายมาเห็นป่ะ จะเห็นรอบๆว่าแต่ละคนนี่มันจะมีสีอยู่ใช่ไหม
ようやく使えるようになったな。
จะมีสีล้อมรอบเขาอยู่ ก็เวลาจะตั้งทีมนะคะ ก็ให้ดู skill ด้วยว่าเจ้าชายของเราอ่ะ มี skill อะไรนี่ของแล้วของเพื่อนคืออะไร เราสามารถดูจากรายชื่อ skill กดเมนูดูระหว่างแข่งได้เลย ของโยนี่ทินพานี่ลูกแก้วสีเงินออกหน้าแล้วก็ลบลูกแก้วด้านซ้าย ส่วนคุณออดวอร์ดนะคะ เปลี่ยนลูกแก้วสีแดงเป็นสีเขียว เพิ่มลูกแก้วระเบิด ทำลายลูกแก้วด้านบนมากที่สุด อพอลโลนะคะ เคเคคาเลสนะคะ ลูกแก้วตรงกลาง ส่วนอินเทอร์อ่านชื่อไม่ออกจริง เรลเทล ตำแหน่งทำลายลูกแก้วด้านล่างคือปกติอะตอนด่านสุดท้ายมันจะมีเพชรอัญมณีใช่ไหมแบบมันจะอยู่ข้างบนสุด โยก็จะใช้เนี่ยอพอลโลกดอพอลโลเฮราเคสแล้วก็คุณเทอร์ลงมาแบบตรงตรงข้างบนกลางล่างแบบ <laughs> เสร็จ ส่วนของลิกะทำลายลูกแก้วด้านตรงกลางแล้วก็เพิ่มลูกแก้วระเบิดอ๋อโอเค นี่การกดนะคะกด
なんだあれ。
この演奏で心を落ち着けなよ。
ไปเลย อ่า
ほら。
แต่ว่าด่าน
た、魂。
ด่าน challenge จะไม่มีนะคะ นี่
僕の開発した戦闘マシン見る？
เราก็จะแบบ มีแบบเอฟเฟกต์เออตอนกด
豪華に焼かれよ。
この思いを込めて。
นี่
バイスの女神にも好かれてるからさ。
เจ้าชายแต่ละคนนี่ก็จะแบบบอกบอกเอกลักษณ์มาก
怪力王子見参、ぶん殴る。
พลังลูกผู้ชาย <laughs> กดไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ไม่ถนัดจริง
素晴らしいよ。
ๆ นี่แล้วก็ตอนแข่งก็จะแบบมี
しかも美しい。
頭脳労働専門なのにね。
คำพูดแบบ ให้กำลังใจเราด้วย
素晴らしい結果だったぞ。
ซึ่งการเล่น challenge นะคะ เราก็จะได้ไม้ แล้วก็จะได้ตำแหน่ง ตอนนี้โยโยอยู่ที่ตำแหน่งเอ่อเซเลบเซเลบโกโกลนะคะ ซึ่งไอตำแหน่งเนี่ย มันก็จะให้ของรางวัลเราด้วยนะ นี่แบบพอเป็นผู้ใช้แหวนก็ได้ห้าสิบ stone นี่ก็แบบสะสมกันมาเลย ต่อไประดับของโยก็คือแพลตินัมนะคะ ได้ห้าแสนโอ้เงินไม่ใช่น้อยๆ เงินเกมนี้ หาไม่ยากแล้วก็ใช้ไม่ง่าย <laughs> ใช้ง่ายมาก คือแบบโยเคยแบบจุติอะเจ้าชายพร้อมๆกันอย่างเงี้ย โอ้โหแบบสองคนห้าดาวไปหกดาวใช่ไหมแบบ เกลี้ยงค่ะแบบกัดก้อนเกลือแท้ฝาบ้านเลย ตังตังในเกมหมดยันชีวิตจริง
こんなにいろいろやりたい放題ができて、
แล้วก็ไม้นะคะอ๋อลืมบอกว่าออม
いいところなんだな。
นี่ออมได้ทุก ห้าสิบห้านาทีหรอ หรือว่าหนึ่งชั่วโมงได้ลูกหนึ่งไม่ไม่รู้นะ แต่ของโยมันขึ้นห้าสิบห้า อาจเราเล่นไปเมื่อกี้ด้วยอาจจะเป็นห้าสิบหกนาทีหรือเปล่า แล้วก็ไม้นะคะ
俺の妃にふさわしい。
นี่ community เลย community นะคะ ก็แบบจะมีบ่อน้ำพุที่เราจะให้ของรางวัลกับเรานะคะ ซึ่งปลดล็อกตอนเวลห้านะคะ นี่ก็คือกิลของโยส่วนไม้นี่ เราสามารถใช้ลงทุนได้ช่วยใน community เรานะคะ เอาก็ใส่ไปเลย เอาเลขสวยๆอ่ะ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะ ลงทุนไป ซึ่งกิลของโยนี่ เรียกเป็นกิลได้ไหม <laughs> เรียกสั้นกว่า community เขาก็แบบยังไงอ่ะ คือแบบอัพเต็มเกือบหมดแล้วอะเนาะ เหลือแต่น้ำพุเนาะ นี่ก็แบบสามารถดูประวัติได้ว่าใครแม่งแอบอ้วไม่ช่วย เออ อันนี้ก็เป็นอันดับนะคะ ก็โยก็เพิ่งเข้ากิลนี้มาเหมือนกัน ก็อยู่แรงสิบหก คือมันไม่เกี่ยวหรอก พอเต็มปุ๊บเราก็ไม่รู้จะเอาไม้ไปทำอะไรอยู่ดี ก็ต้องรออีเวนต์มา ซึ่งเห็นไหมมีจะมีอีเวนต์ที่มันจะเป็นสโมสรนะ แล้วเราก็ช่วยกันลงไม้ แต่แบบ
うわ、ごめん。俺、力の加減がよく分かってなくて。
จะมาสอนเล่นมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมแบบ
怪我してない？
เขาก็มีสอนเล่นอยู่แล้วนะตอนแรกอ่ะ เออ โยว่าโยจะ เอ่อ สปอยเนื้อเรื่องนิดหน่อยดีกว่าให้แบบชุ่มชื้นหัวใจ
どちらに向かわれますか？
นี่ แล้วรูปภาพกับเนื้อเรื่องเราอ่ะ มันจะแบบเก็บไว้ด้วยนะ
うわ、ごめん。
นี่ดูได้ตรงนี้ นี่อัลบั้ม คลังภาพ ซึ่งภาพนี่แบบ
王子様たちとの思い出、
เราก็จะได้จากเนื้อเรื่องนั่นแหละ <laughs> นี่คุณทอมารี
たくさん作りましょう。
บทที่ตอนที่สองนะคะ ซึ่งแล้วพอเราเล่นจนจบเนี่ย เราก็จะได้นี่ด้วย นี่เป็นฉากจบของเวียมสุริยัน
ありがとう。
โอ้ ดูเสียงซะก่อน <laughs> เราสามารถเอาไปตั้งเป็นหน้าภาพหน้าจอได้ด้วยนะ ของโยก็แบบ อ่า นี่ของอาวี อาวีจันทรา ไม่ยอมให้พลาดจากอีก อืม อันนี้ของอะไรนะ เกรเซียปะ เออ ใช่ใช่ ซึ่งมันมีหลายคนมาก แต่โยแบบยังจุติไม่หมดไง คือเพราะว่าการจุตินี่มันใช้ของค่อนข้างเยอะอยู่ นี่อพอลโลเนี่ยดูแต่งตัวแบบฟรุ้งฟริ้ง <laughs> นี่คนนี้โยแบบโตโต้ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบว่า ยังไงอะ นี่คนนี้ <laughs> อามารี เอ้ย ทอมารี อามารีที่ไหน ทอมารีนี่แบบเป็นเจ้าชายที่สวยกว่าเจ้าหญิงมาก ทุกคนแบบก้มกราบ
やっぱり可愛いな。
เห็นไหม เสียงยังเหมือนผู้หญิงเลย เจ้าหญิงหลายคนนี่อิจฉามาก นี่ โอ้โยลืมลบ ก็ เจ้าชายนะคะ นี่ก็มีเยอะแยะเลยที่โยเก็บไว้ได้ นี่นี่แค่แบบส่วนน้อยๆนะ ส่วนไอ้พวก พวก fairy เห็นไหม พวก fairy สีม่วงสีนี้มันใช้สำหรับการจุตินะคะ นี่ ซึ่งเราสามารถดูได้เลย สมมุติเราเราโยจะจุติเฮอริเคสใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาของพวกนี้มาให้หมดให้ครบ ถึงจะจุติได้ อ่ะ ลองเราลองมา spoil เนื้อเรื่องของใครสักคนดีกว่า เอาคนที่เราชอบนะ
うわ、ごめん。
เออ
俺。
เอากดผิดอีกแล้ว
どちらに向かわれますか？
俺の隣に。
เอาที่โยเล่นไปแล้วแล้วกันค่ะ เพราะว่าโยยังไม่ได้บวกใครเลย อยากจะให้ดูด้วยว่าเวลาเราเลือกตอบคำถามอ่ะ มันบวกคะแนนยังไง อืม คลังเนื้อเรื่อง นี้ภาพเนื้อเรื่องโอเค
ストーリーを選んでください。
อ๋อแล้วเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะมีหลายแบบมากเลย มีทั้งเนื้อเรื่องหลักนะคะ ก็เราก็จะแบบตามไปเข้าไปตามเมืองเนี่ย อันนี้บทที่หนึ่งของเมืองอะไร เขาก็จะเขียนอยู่นี้เป็นบทๆเลย ซึ่งคนที่เข้ามาเล่นแรกๆก็จะรู้เองนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องบอกอธิบายอะไรมากความ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องฝั่งเจ้าชายนะคะ นี่ก็ถ้าจุติแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแสงแวววาวขึ้นมา เห็นไหมอย่างวีมโยจุติสุริยันนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาว่าเรามีเจ้าชายคนไหนบ้างจุติฝั่งไหนไปแล้วบ้าง แล้วเราก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องของเจ้าชายฝั่งนั้นได้เลย แบบเหมือนอ่านซ้ำอ่ะ แบบอ่านบทไหนก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็สามารถอ่านได้เลย อันนี้ต้องบวกอีกสอง เออใช่ ลืมบอกไปว่าถ้าเอาเจ้าชายตัวเดียวกันมาบวกอีกสองครั้ง เราก็จะได้เป็น อืม อะไรอะ เขาเรียกปลด limit เป็นเนื้อเรื่องแบบพิเศษมาก โยก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ กะว่าจะลองอยู่ แต่ว่ามันยังเข้ามาไม่ค่อยเยอะไง คนที่เขาปลด limit แล้วมันจะมีหัวใจสีชมพูอ่ะ เออ ที่เห็นของนิกะเมื่อกี้ลองย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้ก็เป็น แล้วก็มีเนื้อเรื่องพิเศษ อันนี้เป็นของแดนยาพิษนะคะ โยก็เล่นจบแล้วตอนเขา ตอนเขาแบบมีสิบบท ตอนเขาแบบว่าเก็บแต้ม community กันโยก็ชะแวบมาเล่น <laughs> ซึ่งแต้มก็ไม่ถึงพอ เพราะโยได้ของครบแล้วขี้เกียจเล่นไง จุๆอย่าไปบอกใคร อันนี้ก็มีหนึ่งครั้งหนึ่งวันหนึ่งวันนั้นของเจ้าชายนะคะ ก็จะเป็นแบบเรื่องราวในชีวิตของเจ้าชายที่แบบหนึ่งวันของเจ้าชายคนนั้นนะคะ อ่านสักคนดีไหม เอาใครดีอ่ะ เอ่อ เอาคนนี้ละกัน เจ้าชายลียานะคะ ก็ spoil นิดนึง เพราะตอนนี้ก็ยังมีอยู่ด้วย ก็เผื่อใครที่แบบมาเล่นช่วงนี้ไง อ่า ก็จะได้อ่านเลย วันหนึ่งวันนั้นของเจ้าชายลียา นั่นคือความทรงจำของเจ้าชายคนหนึ่งที่สถิตอยู่ในหินแห่งความฝัน แวบมาแล้ว หมอกไอลอยอยู่กลางท้องฟ้าเสียงผู้คนพูดคุยอย่างสนุกสนานดังจากในนั้น เมืองเครื่องจักรไอน้ำ ณ มุมหนึ่งของเมืองที่แสนคึกคักมีกลุ่มคนที่มีสีหน้าวิตกกังวลรวมตัวกัน เกิดอะไรขึ้นกันนะ อีกาออกมาอีกแล้วกันเหรอ ท่านลียา ท่านลียา ใบหน้ากังวลของผู้คนแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มทันที เจ้าชายอีกาออกมาทำลายไร่แถวฉันมาอีกแล้วครับ เป็นเจ้าชายนี่เอง เละเทะไปหมดเลยครับ ให้ตายสิ ดันมาตอนที่ทางฉันกำลังวางแผนนู่นนี่อยู่ซะอีก ขอโทษนะครับท่านลียา เจ้าชายลียาเกาหัวตนเองอย่างรำคาญใจ ถ้าคิดว่าไม่ดี พวกนายก็ ก็หัดใช้สมองคิดซะบ้างซิ พอจบเจ้าชายลียาก็ออกวิ่งอย่างไม่ทันตั้งตัว วิ่งไปไหนนะ <laughs> อะ หุ่นไล่กา ชายหนุ่มจับหุ่นไล่กาที่ตั้งไว้บนถนนด้วยสองมือแล้วชูขึ้นฟ้า ฉันจะไล่พวกมันให้เกลี้ยงเลย เออ สมเป็นท่านลียา เสียงกู่ร้องแห่งความปิติ ก็ดังขึ้น ตั้งแต่ไม่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่ฝูงชนรวมตัวกัน ก็อันนี้ก็เป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ คือเจ้าชายอะมองไม่เห็นเราด้วยแหละ เหมือนเราแบบ เสือกเป็นเจ้าหญิงสายเผือก <laughs> เข้าไปแบบเหมือนแบบเข้าไปดู ถิ่นแห่งความทรงจำของเจ้าชายเขา ประมาณนั้นกับ แต่เราไม่ได้เผือกคนเดียวไง เราเผือกกับหลายๆคน <laughs> เฮ้ย ออกไงนี่ ยังไม่ให้ดู เดี๋ยวให้ไปเล่นกันเอง <laughs> ให้แบบให้นิดๆ ให้ดูนิดๆ อืม กดสคิปไป เดี๋ยวรู้หมดไม่น่าเล่นสิ อ่ะ เราโยจะให้ดูเนื้อเรื่องฝั่งเจ้าชายนะคะ เอาคนไหนดีเอ่ย เอาคนหล่อๆ เนาะ มีใครหล่อมั่ง <laughs> เออ เอาคนนี้ละกัน โตโต้ โตโต้ฉันอยากอ่านเรื่องของนาย อ่า ซึ่งบทแรกนะคะ เราก็จะเป็นแค่บทแบบเหมือนทำความรู้จักเฉยๆ ยังไม่แบบ ยังไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกนะ อ่า กรุณาเป็นเจ้านายผมที อาณาจักรออสแดนใสรุ้งเดือนประกาย ท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ล่องลอย เมื่อฉันประสานมืออธิษฐาน แหวนก็ส่องแสงจ้า เฟ้ง <laughs> อ๋อเรียวลืมบอกไปว่าเขาจะมีเสียงพากย์ด้วยพากย์แบบเอาอาจารย์ที่แบบไม่ใช่อาจารย์สิเขาเรียกว่านักพากย์แบบมากฝีมือ บางทีเราอาจจะได้ยินตามการ์ตูนอนิเมะอะไรอย่างนี้มาด้วยนะ ลองฟังฟังกัน แสบตา ร่างนั้นค่อยๆปรากฏให้เห็นให้เห็นจากแสงที่อ่อนแรงคือชายหนุ่มที่มีผมสีดำ คุณคือ ผมคือโตโต้ โตโต้คุง โตโต้คุงยกศีรษะราวกับสุนัขน่ารักน่ารักแล้วก็พริบตามองฉัน คุณ เป็นคนที่ช่วยผมเอาไว้ คนที่เยี่ยมยอด ขณะที่พึมพำเหมือนกับพูดกับตัวเองโตโต้คุงก็เคาะค่อมร่างใหญ่โตสง่างามของตนเองลง แล้วจ้องมองฉันด้วยแววตาใสแจ๋ว <laughs> เป็นไรหรือเปล่า หรือว่าไม่ หรือว่าได้รับบาดเจ็บ ในตอนที่กำลังถามออกไปด้วยความเป็นห่วง โตโต้คุงก็ใช้มือทั้งสอง ข้างกุมมือของฉันไว้ แล้วจึง
どうか僕の飼い主になってください。
ได้โปรดเป็นเจ้านายของผมได้เถอะครับ เอ๊ะ เพราะไม่อาจตามคำพูดเกินคาดนั้นได้ ฉันจึงได้แต่จ้องโตโต้คุงกลับไปอย่างมึนงง แต่ใบหน้าของโตโต้คุงแสดงถึงความจริงจัง เขามองฉันราวกับวิงวอนขอร้อง รู้สึกเหมือนกับปล่อยเอาไว้ไม่ได้ แถมยังเหมือนจะไม่ได้ล้อเล่นซะด้วยสิ อืม แต่ว่าจะให้เป็นเจ้าของเนี่ย ก็ออกจะลำบากใจอยู่นะ นอกจากคุณก็ไม่มีใครแล้วครับ ขอร้องละครับ อ่ะ เออ ขอโทษนะคะ แต่ฉันเป็นเจ้านายของคุณ ก็ออกจะลำบากใจอยู่ เอ๊ะ ไงงั้นล่ะ พอฉันไม่ได้เสร็จออกไปอย่างนุ่มนวลด้วยความรู้สึกสับสนดวงตาของโตโต้คุงก็มีน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมา เอ๊ะ ร้องไห้ ทั้งที่มีร่างร่างกายใหญ่โตแท้ๆ แต่กลับมีปฏิกิริยาอย่างกับเด็กหรือไม่ก็พวกสัตว์ยังไงอย่างนั้น ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ เออเออ ในระหว่างที่ฉันรู้สึกสับสนและลังเลใจอยู่นั้น
僕、困るなんて言われると。
พอมีคนบอกว่าลำบากใจผม ทั้งที่โตโต้คุงน่าน่าจะกำลังช็อก ทว่าใบหน้าของเขากำลังแดงอย่างไม่รู้สาเหตุ
僕、
ผมรู้สึก
ちょっと嬉しい。
ผมรู้สึกดีใจขึ้นมานิดๆ เอ๊ะ เปล่าไม่มีอะไร คือว่า ผมอะไม่ใช่ว่าอยากจะให้คุณช่วยรับไปเลี้ยงนะครับ ทั้งที่ปฏิเสธไปแล้ว แต่โตโต้คุงก็ยังมาเกาะแขนฉันอย่างไม่ยอมแพ้ อ่า ก็จะขึ้น to be continue นะคะ ก็เนื้อเรื่องอะ โดจะไม่อ่านให้ฟังนะว่ามันคุยอะไรกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะเหมือนสปอยมากจนเกินไป นี่ เขาจะให้เราเลือก ลำบากใจแย่หรือว่าเหงาแย่นะคะ ซึ่งโยเลือกไปแล้ว มันก็จะขึ้น ว่า อันเนี้ยบวกคะแนนสุริยัน ส่วนข้างล่างน่าจะเป็นจันทราแต่โยไม่ได้เลือกไง เออ ก็เราก็ต้องแบบตอบตามสถานการณ์ ซึ่งถ้าเคยตอบไปแล้วอ่ะ มันจะขึ้นเหมือนให้เรารู้ว่า เผื่อว่าเราอ่ะจะจุติเจ้าชายทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าโยเลือกไปแล้วก็ ก็เลือกแล้วนะ <laughs> ก็ ถ้าจะแบบเลือกอีกข้างล่างอีกก็ต้องไปหาโตโต้คุงตัวใหม่มา เพราะงั้นเราก็จะไม่สามารถเลือกได้แล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันดูนะคะ เกมนี้
うわ、ごめん。
เป็น คือแบบเล่นง่ายๆคลายเครียดแล้วก็
俺、力の加減がよく分かってなくて。
มีเนื้อเรื่องที่แบบเข้มข้นแบบให้เราแบบติด
怪我してない？
มาก <laughs> ติดจนไม่รู้จะติดยังไงแล้วเนี่ย
招待状が届いていますよ。
อ๋อตอนนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมด้วย กิจกรรม อืม ตรงไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ อยู่ตรง
好きだからしていた。
มูนโรดนะคะ
どちらに向かわれますか？
มูนการ์เด้น อ่า ก็เป็นกิจกรรมสัตราคำนึง ใจพิทักษ์เธอ โห ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้อง คู่หูโล่และดาบนั่นเอง ก็แบบใครที่อยากจะมารู้เรื่องราวของพวกเขานะคะ ก็เข้ามาเล่นกันนะคะ เก็บสะสมเหรียญแล้วเอาเหรียญเนี่ยไปหยอดกาชา
王子様たちを
เพื่อให้ได้เจ้าชายทั้งสองคนนี่กดดูตรงอีเวนต์เลย
眠りから目覚めさせましょう。
กดกาชาแล้วกดอีเวนต์นะคะ นี่จะปลุกเจ้าชายอะไรพี่เวน <laughs> พี่เวน ก็จะมีสองคนนะคะ พี่กับน้องนี่เลย นี่ โอกาสเก็บเหรียญตื่นนิทรามาแล้วนี่ก็แบบจุติโอ้โหหล่อมาก <laughs> อ่าแล้วก็ กาชานี่จะเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะคะ กาชาปริ้นนี่อ้าวหลุด อ่ะ ก็กาชาปริ้นนี่ก็จะเปลี่ยนทุกสัปดาห์เนาะ ก็แล้วแต่ว่าเราเล่นตอนไหน อืม ก็ไหนๆก็หลุดแล้วก็ขอลาตรงนี้เลยละกัน บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันนะ เกมนี้สนุกมากๆเลย